และนี่นะครับคือผลงานจากเมื่อคืนนะครับที่เห็นกันนะครับ ดูไซส์ปลานะครับ ก็มีตัวหนึ่งนะครับ ปลาที่นี่เวลาเห็นไฟแล้วจะว่ายเข้ามาหาก็ยิงพลาดไปน่าจะไซส์นี้แหละนะครับ ปากใหญ่มากเลยหรือว่าใหญ่กว่านี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่หลุมใหญ่มาก แต่ปลาเขี้ยวนะครับเขี้ยวขยับปืนปุ๊บมันว่ายหนีเลยนะครับ นี่นะไซส์ไซส์ปลานี่นะครับ อ่าแล้วก็นี่อีกตัวหนึ่งอันนี้เตรียมนะครับ เตรียมจะทอดกรอบ อันนี้ปลาเล็กนะครับพอดี หมดแรงอืดแล้วยิงเลยนะครับอ่าปลาใหญ่มาระแวงนี่นักนะครับ ก็แล้วนี่ก็เป็นสิ่งที่ได้มาก็จะมีปลากดนะครับ แล้วก็ปลาบูอีกสองตัวปลาบูน่าจะนึ่งนะปลากดเดี๋ยวเก็บไว้ให้มนุษย์เมียแกงนะครับ รวมกับของเก่าบ่อนี้ปลากดเยอะอยู่ แต่ยิงไม่ค่อยทันนะครับ มันไว ใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะ นะครับ ในช่องก็จะมีสาระให้ดูเยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลักน้ำดำน้ำยิงปลานะครับ ปลูกหญ้าแพงโกล่า การเลี้ยงม้าฝึกม้านะครับอ่าก็จะมีให้ดูลองเข้าไปดูได้นะครับ การเลี้ยงปลาสามระดับเหยื่อปลาอาหารปลานะครับทำยังไงอาหารปลาที่เราทำเองทำให้น้ำไม่เน่าไม่เหม็นไม่เสียไม่ไม่ไม่สาบง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยวผมทำกับข้าวก่อนนะจ๊ะ
กำลังแว้นออกไปดำน้ำยิงปลานะครับเราดำกันกลางคืนกลางวันเราไม่ดำนะครับเพราะว่าปลามันเขี้ยวยิงยาก ไปถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับหลังจากขึ้นยางปืนนะครับเก็บสายเรียบร้อยก็เลาะตลิ่งนะครับอ่าเพราะว่า ความจริงแล้วเนี่ยปลาส่วนใหญ่จะชอบแอบอยู่ข้างตลิ่งข้างฝั่งนะครับแล้วก็โดยเฉพาะมีพุ่มหญ้าแบบนี้นะครับนี่เจอแล้วนะครับปลาบูตักเขาให้นะครับเล็งหัว headshot เข้าไป คือส่วนใหญ่แล้วจะนอนแต่สระเนี้ยไม่ค่อยนอนนะครับแม้แต่ปลาบูใหญ่ๆก็อยู่กลางอ่างนะครับมันน่าปวดจิตมากนะครับน้ำก็ไม่ค่อยจะใสเพราะว่าฝนตกนะครับช่วงนี้ แต้มแรกแต้มแรก ใต้น้ำนะครับจะมีพวกปลา เล็กๆนะครับเยอะนะครับปลากระจกปลา อ่าพวก ตะเพียนเล็กๆนะครับก็จะเยอะอยู่แล้วก็พวกปลาสลิดนะครับนี่เห็นหางแล้วเห็นหางแล้วปลาช่อนปลาช่อน ขยับปืนนะครับไปดักหัวนิดนึงมันแวบเข้าไอ้ ยาเน่าเข้าไปเลยนะครับอดนะครับไม่ได้ยิงตัวนี้นะครับปลาที่นี่ระแวงสุดๆนะครับผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาสาลายไปลงให้มันอยู่ <laughs> นะครับเอออนุบาลไว้เลยมีสาลายให้กินตัวใหญ่แน่นะครับก็ให้มันมีที่หลบภัยด้วยนะครับไม่งั้นเนี่ย มันไม่ค่อยจะอยู่ข้างๆนะมันโดนแหโดนข่ายพม่าไปกวนกันเยอะนะครับพวกนี้ก็จะเซียนนะครับนี่นะพวกปลากระจกนะครับ เวลาเห็นแวบๆแวบๆขาวๆเนี่ยก็คือจะเป็นปลาพวกปลากระดีนะครับปลากระดีเหมือนปลาสลิดเล็กๆนะครับ ขยับมาอีกนิดนะครับ เดินหน้ามาอีกหน่อย ก็เห็นเวบๆขาวๆนะครับนั่นเป็นปลาสลิดนะครับ อ่า ก็ไม่ยิงมันปล่อยมันไว้ก่อนนะครับ กวาดสายตาหาไปเรื่อยๆ ซึ่งความจริงพุ่มแบบเนี้ยจากประสบการณ์ที่ดำยิงกลางคืนบ่อยๆนะครับ อ่า ถ้าใครกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot ก็จะเห็นอยู่ ถ้าใครชอบยิงปลานะ ก็จะเห็นว่าผมชอบไปดำกลางคืน มุดกลางคืนนะครับ ก็จะลักษณะแบบเนี้ยมันมีที่ปัดหลุมด้วยนะ มันจะมีปัดหลุมนะครับ อยู่ข้างฝั่งเลย หลุมแบบเตียนสวยมากนะครับ คือพูดง่ายๆเลย มันเข้าออกเข้าออกหลุมมาเป็นว่าเล่นเลย แต่พอกลางคืนอ่ะ เราจะยิงอ่ะ มันไม่อยู่นะครับ แล้วเมื่อกี้เนี่ยผมไปยิงตัวที่หลุดมานะครับ ไปไปเฝ้าดู เอาเอาปืนบกไปนะ ก็เห็นมันว่ายอยู่ ผมยิงโดนหลังนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปไปดูตัวที่หลุดไปนะครับ ก็ไปดูว่ามันตายหรือเปล่า สรุปไม่ตายนะครับ แต่ปลาพวกเนี้ยมันมีหลุมอยู่นะครับ เมื่อกี้ไปก็เจอสามตัวที่ลอย แต่ยิงไม่ทันยิงครับ มันเร็ว เสียงใต้น้ำเหมือนฟังเสียงจักจั่นไหมจี๊ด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 นะครับ <laughs> ถ้าเป็นน้ำทะเลก็จะอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้เราก็หาไปเรื่อยๆนะครับ แต่ความจริงแล้วเนี่ยในการสปีดเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เร็ว เนื่องจากว่าน้ำมันขุ่นนะครับ เพราะว่าฝนตกนะครับ ช่วงนี้ตกเยอะด้วยนะครับ ก็เลยค่อยๆเป็นค่อยๆไป ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ หาแนวที่คิดว่าน่าจะเป็นนะครับ แต่ก็ยังไม่เจอนะครับ อ่า เจอปลากดนะครับ ปลากดก็ไวนะครับ ไม่ไม่ไม่อยู่สักเท่าไหร่นะครับ เวลาไล่มันก็รู้ด้วยนะ เวลาเราตีฟินไล่นะครับ มันก็จะปุ๊ดลงไปเลยนะครับ ลงไปกลางสระทันทีนะครับ นี่นะครับ ก็ย่องย่องเข้าไปเริ่มเห็นเป็นเงาตะคุ่มตะคุ่มนะครับ เอ๊ะมันตัวอะไรแวะอ้อย ไอ้บูนี่ว่านะครับ อยู่นิ่งๆแบบนี้ก็เล็ง headshot นะครับ โดนหัวเข้าไปอีกหนึ่งปักนะครับ อันนี้ปลาบู่ที่นี่นะครับ ก็ผมว่าน่าจะมีเยอะพอควรแหละ แต่มันเคี่ยวนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเจอข้างฝั่งเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ แล้วก็ดำไปเจอกลางอ่างมากกว่า ก็ไล่หาหลุมไปเรื่อยๆนะครับ ปลาน้อยก็เข้ามาเล่นไฟกันให้วุ่นเลยนะครับ ระยิบระยับระยิบระยับนะครับ น้ำก็ไม่ค่อยจะใสวันนี้นะครับ น้ำขุ่นๆฝนลงนะครับ โอ้ย ลายตาซะเหลือเกิน นี่นะครับ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นพื้นนะครับ วันนี้นะครับ นี่เข้ามาเล่นไฟนะครับ อันนี้เนี่ยว่ายเข้ามานะครับ แล้วก็หันหนีนะครับ หันออกนะครับ ก็เลยยิงตามตูดไปเลยนะครับ โดนจุดไหนไม่รู้แหละ ขอยิงไว้ก่อนนะครับ ถ้าพลาดแล้วมันพลาดเลยไง จะเดชะบุญนะครับ โดนเข้ากลางตัวไปนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ ฟลุกนะครับ ที่เขาจุดจุดแน่นๆนะครับ ไม่บอกหรอกว่าตัวเองฝีมือนะครับ แต่เรื่องของการยิงตามเนี่ยอันนี้มันเป็นประสบการณ์นะครับ ความไวบางทีชะล่าใจบอกเอ้ยเดี๋ยวมันก็กลับมาใหม่ไม่จริงนะครับบางทีมันไปแล้วไปรับไม่กลับมาเลยนะครับ อดแดวนะครับ ก็อันนี้แหละนะครับ ถ้าหันปืนตามได้ก็ใส่ไว้ก่อนแหละ ไม่ต้องสืบนะครับ
ยิงตามตูดนะครับเนี่ย
ปลานิลน้อยๆพวกนี้นะครับ ก็จะไม่ยิงปล่อยไว้ให้เขาโตนะครับ แล้วก็ วันหน้าโตแล้วจะถึงมือเราหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าโดนขายไปก่อนก็ไม่แน่ใจนะ แต่ผมก็วางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะเอาสาหร่ายหางกระรอกนะครับ ไปลงไว้ให้นะครับ ไม่รู้มันจะกินหมดหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นปลานิลเนี่ยกินไม่ค่อยหมด แต่ถ้าเป็นปลาตะเพียนนะครับจะหมด ถ้าใครขุดบ่อใหม่ๆนะครับ ขุดสระเนี่ย อยากให้น้ำใส อยากให้ปลามีอาหารนะครับ ลงสาหร่ายหางกระรอกให้แน่นก่อนนะครับ แล้วค่อยปล่อยปลา ไม่งั้นเนี่ยเสร็จนะครับ ปลากินหมดนะครับ ไม่ทันโต แต่ถามว่าถ้าสาหร่ายหางกระรอกมีคือหนึ่งน้ำจะใสสองนะครับ ปลาเราไม่ต้องให้อาหารเลยสระผมเนี่ยในในไร่มัจฉาจอมป่วน Maesot เนี่ยก็คือ พลาดตรงที่ว่าดินมันเป็นดินอ่าดินดานนะครับ มันเป็นหินชั้นนะครับ มันไม่เป็น เลนๆแบบเนี้ย ก็เลยปลูกไม่ติดนะครับ ปลูกแล้วนะครับ แต่ไม่ติด นี่จอยิงปลากดนะครับ ปักเขาให้นะครับ อยู่นิ่งนะครับ ตัวนี้อยู่นิ่งเหมือนกับว่าสายตาเขาอาจจะมีกิ่งไม้บังอยู่ เขาก็เลยเนียนๆไปว่า เอ้ย ไม่เห็นฉันหรอกนะ ก็เลยซัดเข้าให้ซะ ก่อนจะเอามาสอยร้อยที่เอวนะครับ ก็หักเงี้ยงก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวมันแทงหลังเรา เดี๋ยวเราปวดหลัง <laughs> อันเนี้ยหนัก เดี๋ยวลูกน้องถาม เถ้าแก่เป็นไร ปวดหลัง ปวดหลังอะไร ไม่เห็นเถ้าแก่ทำอะไรเลย เห็นแต่ไปยิงปลาโดนปลากดปักหลังนะครับ เงี้ยงปัก แล้วก็ ยิงเสร็จนะครับ แล้วก็หาจังหวะต่อไปนะครับ อันนี้ตัดช็อตที่ได้ยิงปลาที่เจอปลามาให้นะ แต่ความจริงมันจะมีกดไปเรื่อยๆนะครับ ก็หา แต่น้ำมันขุ่นเยอะครับช่วงนี้ ก็เลยแบบ ไปเรื่อยๆนะครับ หลุมใหญ่มีกลางวันก็ไม่อยากจะยิงนะครับ เพราะว่าดูแล้วเรียกทำเสียงก็ไม่น่าจะเข้านะครับ ตีน้ำดังๆ แจ๊บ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 เหมือนที่คลิปก่อนหน้านี้ที่เคยเห็นตีน้ำตูมตูมนะครับ ที่ไปยิงปลาอ่างเก็บน้ำเนี่ย น่าจะใช้กับบ่อนี้ไม่ได้นะครับ อันนี้มันเคี่ยวเกิน นี่นะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ยิงปลาเล็กนะครับ เพราะว่าปลานิลนอนอยู่ แล้วผมก็จะหมดแรงหายใจละ กะว่าจะถอดใจกลับบ้านละ ตัวใหญ่ไม่เจอ ก็เลยยิงมาเป็นไซส์ปลาทอดนะครับ อันนี้ อะไรแวบๆปลาทอดจ้าปลาทอด <laughs> เออนอนนิ่งๆนะครับไซส์ใช้ได้นะครับนี่เลือกตัวใหญ่กว่าจักเขาให้ จุดนี้นะครับถ้าดูดีๆเนี่ยปลาจะว่ายเข้ามานะครับหาไฟแล้วผมก็ยิงเข้าไปนะครับแต่โดนสลังนะครับเพราะเมื่อกี้ไปดูผลงานมาแล้วไม่ตายไม่ลอยน้ำนะครับแต่มีแผลนะครับก็โดนคีบหลังนี่ครับปักเขาให้นะครับโดนไม่จังมันสะบัดนะครับ ลูกดอกไปจิ้มกระดินแล้วทีนี้มันมีแรงบวกนะครับความจริงถ้าลูกดอกไม่จิ้มกระดินอ่ะ อาจจะไม่หลุดนะครับเพราะว่ามันสะบัดเต็มที่เลยนะครับก็เลยขาดไปไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปซ้ำทีหลัง ปลาทอดอีกแล้วนะครับไซส์นี้นะครับจะกลับบ้านแล้วไม่มีเลี้ยวไม่มีแรงแล้วนะครับพลังหมดนะครับ ก็การดำกลางคืนนะครับหายใจเข้าจึกเดียวแล้วก็ว่ายไปเพื่อให้ตัวลอยนะครับแต่ถ้าหายใจเข้าเยอะนะครับมันจะลอยแบบไม่เห็นพื้นนะครับเพราะฉะนั้นหายใจเข้าจึกหนึ่งนะครับมันจะได้จมๆหน่อยนะครับ หายใจเยอะมากมันก็ลอยเกินเหตุอีกนะครับอันนี้ต้องกะกันเองนะครับเป็นประสบการณ์แล้วกัน ปลาทอดอีกแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วเจอไส้แล้วล่ะนะครับไส้นี้ทอดได้ ตัวนี้ไม่ได้แกล้งเด็กนะจ๊ะตัวนี้มีไซส์นะครับก็เป็นตัวสุดท้ายได้แล้วไม่อยู่แล้วกลับบ้านนะครับอ่าอันนี้ก็ปลาสานี้แปลกๆนะครับหัวจะโตๆตัวจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ มันกินไม่อิ่มหรือยังไงปลาก็ไม่ได้เยอะนะครับในสระนะครับ
ถือว่า จบทริปได้โอเคนะครับสำหรับคืนนี้ มันมีปลาใหญ่นะแต่มันเขี้ยวนะครับมันไม่อยู่ข้างฝั่ง มันอยู่กลางเลย อันนี้ก็จะเป็นผลงานนะครับ นี่ ไซส์นี้โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เป็นผลงานนะครับ ก็จะมี ปลานิลปลาบู่สองตัวนะครับ มีปลากดปลากดเยอะนะ แล้วก็อันนี้เป็นจะมีนิลเล็กนะครับ เจอก็เลยหวดมาทอดกรอบไปก่อน โอเคนะครับสำหรับใครดูอยู่ก็ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะกลับบ้านแล้วฝนตกนะครับน้ำมันเริ่มขุ่น